ชีวิตนักเรียนม.ปลายของผมได้เริ่มต้นขึ้น แล้วบางคนก็กำลังเตรียมตัวเพื่ออนาคต บางคนก็กำลังยุ่งอยู่กับสิ่งที่อยากจะทำแต่ไม่เคยได้ทำสักที ส่วนบางคนก็กำลังยุ่งอยู่กับสิ่งที่เคยทำตลอดแต่ไม่สำเร็จ นี่คือผม และนี่คือเพื่อนผม เราสองคนทำอะไรด้วยกันตลอด เราสองคนน่ะซี้กัน แต่เป็นเพราะผมที่ทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไป
เฮ้ยมึงรู้จักคนที่ย้ายเข้ามาใหม่หรือเปล่าวะ
อ๋อ คนชื่อมินน่ะเหรอวะ
เออว่ะ
เฮ้ยมิน
ว่าไง
มึงย้ายเข้ามาใหม่เหรอวะ
ใช่
ที่โรงเรียนเก่ามันเป็นยังไง
ดีนะแต่ผอไม่เคยเข้าใจกูเลยว่ะ
ทำไม
กูก็แค่ลองยาเสพติดเล็กๆน้อยๆเอง
เอายาเสพติดเขาว่ามันไม่ดีนะเว้ย
มันแล้วแต่คนคิด เมื่อไหร่มันจะมาวะ
วันนี้เรียกเรามีอะไรเหรอ
เราจะให้แกลองอะไรสักอย่างวะ
อะไรอ่ะ เฮ้ยนี่มันยาเสพติดนี่มันไม่ดีนะ
กับเพื่อน กับเพื่อนแค่นี้ไม่ได้เหรอ
อ่ะแค่เดียวก็ได้เค
ถ้าทำไม่ได้อย่ามาเพื่อนกันเลย
โอเค เม็ดเดียวพอ หยุดนะเอาโทรศัพท์มา
ฮัลโหลทำไมไม่มาโรงเรียนวะ ไม่ว่างเหรอ เออเออแค่นี้เหรอวะ เฮ้ยทำรายงานกันป่ะ
ไว้วันหลังเหรอ
ทำอะไรกันวะ
ก็เสพยาไง
ออกไปจากเพื่อนกูเลย มึงเป็นอะไร
เป็นคน
เดี๋ยวกูจะช่วยมึงเอง พี่ช่วยเพื่อนผมด้วยมันติดยา
เฮ้ยเพื่อน
เฮ้ยกลับมาเหรอ
กูหายแล้วว่ะ
แล้วเป็นไงบ้างวะ
สบายป่ะ